ำชนะเออ
เอ๊ะนี่เนาะ
เมื่อกี้นี่เสือดำชนะเด้อโอ้ยกล้องมีปัญหาเมื่อกี้นี่เลยบ่ได้ถ่ายสองสองหนึ่งแล้วตีมาสองหนึ่งแล้ว
บ่แลกไปเนาะ
อืมชนะเด้อชนะได้เมื่อกี้นี่
กินสอง
อื
เกมไว้แล้วบาทนี่
มเกมไวแต่บาทนี่
เกมไว้แล้วบาท
เอาบัตรทายได้บัตรว่าแพ้เขาบ่นี่โอ
เออ้
ย
ตายได้แพ้เนาะ
เอาหน่อยแม่เอาไปไปอืม
ไป
โอ้ยจะเป็นคนเลย
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก่อน
นี่นี่ไปแล้วบ่ได้แล้วบ่ได้แล้วเอาขับสูตรไปมันบ่ได้แล้วเออ
นี่ขึ้นมานี่ได้บาทนี่
เออ
สองนะ
ตายเบื้องหน้าเบื้องหลังก่อนนี่ดิอันนี้ไฟก็ได้
โอ้ยนะ
บัดถ่ายบัดประเภทเขาอันนี้โอ้ตายจากแนวใดอันนี้
กินสองเนาะไปใส่กัน
เกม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 เอาไหมแพ้
อ่ะดิ
สามหนึ่ง
นี่กัน
เข้าครับสามหนึ่งวะ